วันนี้มาร่วมงานวิชชี่นะคะ ก็ต้องบอกก่อนอื่นบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะนี่เป็นงานแรกของวิชชี่ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ในประเทศไทย
อืม
ซึ่งก็จัดยิ่งใหญ่มากให้สมกับความเป็นวิชชี่ค่ะเพื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะ
ใช่ครับ ครับ
Vichy Specialist
ครับ
16 Serum ค่ะ
ครับตอบโจทย์สำหรับผิวพรรณอะไรยังไงบ้างครับ
ตอบโจทย์สำหรับผิวของผู้หญิงทุกคนเลยจริงๆก็มีคนถามว่าใครสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้บ้าง
อืม อืม
อยากจะบอกว่าทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเราป้องกันดีกว่าจะต้องมาแก้เนาะเพราะว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาช่วยเรื่องการ boost and bond collagen ที่อยู่ภายในชั้นผิวของเราทำให้ริ้วรอยเนี่ยลดเลือนลงภายใน2สัปดาห์ ซึ่ง ได้คิดว่าทุกคนก็ควรจะต้องใช้
เออ
แล้วมันซึมไวด้วยค่ะ เหมาะกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ อากาศบ้านเราใช่
กับบ้านเราเออ อย่างตัวแมนด้ามีปัญหาอะไรที่ต้องแบบดูแลเป็นพิเศษไหม สร้างสุขภาพ
มีเยอะแยะเลยค่ะน่าจะเหมือนกับทุกคนแหละ
ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นช่วงๆเนาะ บางช่วงก็ เครียด นอนน้อย หิวก็เริ่มเหี่ยวแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ฟูน้ำ ใช่ค่ะ แล้วก็มันได้คิดว่าทุกคนเนี่ยก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าช่วงนี้เราใช้ชีวิตยังไง เรานอนน้อยหรือเปล่า ความเครียด เรากินอาหารเป็นยังไงใช่ไหมคะ แต่ว่าการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่มันเหมาะกับผิวหน้าของเราเนี่ย ได้คิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญด้วย
วันนี้ก็คือตอบโจทย์แล้วยังไงให้ฝากหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ตอบโจทย์นะคะ ฝากวิชชี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ Vichy Specialist 16 Serum ค่ะ เป็นเซรั่มที่ เหมาะกับผิวของคนไทยละกัน เหมาะกับสภาพอากาศด้วย เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วย
อแมนด้าล่าสุดกีฬาสีเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างจ้ากีฬาสี
หายแล้วเนี่ยเห็นปะเห็นรอยช้ำปะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
จ้าโม
เห็นรอยช้ำปะ
รอยจำเออ
ชักกะเยอะไหมล่ะ
เออ
ใช่ก็
เออ
สนุกสนานนะคะ เอาจริงตอนแรกก็แอบว่าอุ๊ยมันจะสนุกไหมนะ เพราะว่า ก็มีแต่พวกสาวๆเนาะ เราก็เอ๊ะ แล้ว กีฬาก็เยอะมากเลย แต่พอเล่นเล่นจริงมันก็ ทุกคนก็ดูจริงจังกันอะแต่ว่ามันสนุกค่ะ
เหนื่อยไหมวันนั้น
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เหนื่อยตั้งแต่ แชร์บอลค่ะ
เรียบอลเลย
เราก็บอกกับทุกคนว่าเนี่ยด้าเคยเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนมาก่อน แต่พอถึงฟุตบอลแล้วอะรู้สึกว่ามันไม่มีสติละ
อ๋อ
พอเดินลงไปแล้วแบบตาลอยอะหลิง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 เตะบอลมานี่เฮ้อบอลไปนู่นแล้วก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนตัวค่ะไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
กีฬาไหนที่เราแบบรู้สึกว่าชอบมากที่สุดไหม
อะไรนะคะ
กีฬาไหนที่เรารู้สึกว่าชอบที่สุด
กีฬาไหนชอบที่สุดน่าจะเป็นนะ ชักเกยอร์
เยอะที่
กับแชร์บอล
เออ
แชร์บอลสนุกใช่
แต่
แต่อย่างนี้มันก็มีดราม่านั่นแหละ
ก็มีดราม่าเนาะ
ก็มีดราม่า
น้ำฟ้ามีของเก๋ไก่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ตอนนั้นเหตุการณ์มันยังไงคะที่เราเห็นภาพที่เราเห็นนะตอนนั้น
คือเราไม่ได้เห็นด้วยซ้ำค่ะว่า หล่นใช่ว่าเก๋ไก่ล้มมันเกิดอะไรขึ้นคือ
มันเกิดอะไร
เออ
สายตาเราอะอยู่กับลูกบอลเลยก็วู้
อืม
ลงเข้าตะกร้าแล้วก็ หันมาอีกทีก็คือเพื่อนรุมเก๋ไก่กันหมดแล้วเราก็รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ก็เอาจริงๆก็เข้าใจได้ค่ะเพราะว่าเก๋ไก่เขาแบบ
อืม ตัวเล็ก
ตัวเล็กมากอ่ะใช่เอาจริงนะถ้าด้าเดินชนเก๋อะเก๋ก็มีแบบ
ปลิว
ฟิลได้ใช่ก็เอ็นดูเขาคือแต่ก็เข้าใจว่าในการเล่นกีฬามันก็แบบ
ก็มีปิวอ่ะ
มันก็มีเจ็บกันบ้างได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเอาจริงๆนะน้ำฟ้าเขารู้สึกผิดมากเขาแทบจะลงไปกราบอยู่แล้วอ่ะ
อืม
คือแล้วเขารู้สึกผิดจริงๆเพราะเราอยู่สีเดียวกับน้ำฟ้า
อืม
จำได้เลยตอนที่เขาเหมือนแบบเดินมานั่งข้างๆหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นเหมือนหน้าเหมือนเขาเหมือนจะร้องไห้แล้วค่ะซึ่งเราก็ มันไม่ได้มีการตั้งใจมันไม่มีใครอยากทำให้ใครเจ็บหรือใครล้มหรอกแต่มันคือกีฬามันเกิด
อืม
เจ็บกันได้ค่ะ
พอเห็นภาพที่เขาถ่ายมาแล้วมันเป็นช็อตเหลืองตกใจไหมว่ามันก็ดูแรงเหมือนกันนะ
เออมันวิมัน
มันก็ดูแรงใช่แต่เอาจริงๆอย่างที่บอกไปตอนแรกก็นึกว่าเล่นกันขำๆ
อืม
เล่นไปเล่นมาทุกคนจริงจังหมดเลยทุกคนใช่ไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครตั้งใจหรอกค่ะ
ทุกคน อืม
วินาทีที่เราเห็นน้ำฟ้าเขาดูเครียดมากไหมคะ
กับความ
อะไรนะเครียด
เขาดูเครียดมากไหม
เขาเครียดไหม
เครียดเครียดคือเขาก็ เขาไม่
ไม่ได้ตั้งใจ
ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นหรอกคือเจตนามันไม่ใช่ต้องการที่จะทำร้ายใครเลยมันคือเกมมันคือกีฬาแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่ามัน เกิดการเจ็บตัวกันได้นี่ยังเขียวมาเลยนี่ไม่ได้ล้มเลยนะคะนี่ยังเขียวเลย
แต่เขาก็ได้มีการขอโทษขอโพยกันไป
ขอโทษขอโพยน้องน้ำฟ้าแทบจะลงไปกราบเก๋ไก่อยู่แล้วค่ะคือเขารู้สึกขอเสียใจจริงๆอ่ะ เนาะอย่าไปด่ากันเลยมัน เป็นเรื่องกีฬามีแพ้มีชนะมีเจ็บกันบ้างไม่เป็นไรค่ะ
ทีนี้คือในเรื่องของสภาพจิตใจได้มีโอกาสได้คุยกับน้ำฟ้าหลังจากนั้นไหม
คุยกันไหมน้องว่าเป็นยังไง
ยังไม่ได้มีโอกาสเลยค่ะแต่ก็บอกตั้งแต่วันนั้นนะก็บอกน้องไปว่ามันไม่เป็นไรหรอกมันคือกีฬา อ๋อ
แต่ดราม่าก็หนักเหมือนกันนะคะพี่อแมนด้า
เออใช่เขาบอกว่า
ดราม่าหนักมากเป็น
เราอย่าไปดราม่าค่ะเนี่ยเราดูกีฬากันหรือเปล่า
เออเคยดู
เป็นเรื่องปกติ ในการแข่งกีฬามันเรื่องปกติมากเลยค่ะขนาดคนที่เป็นมืออาชีพเขายังขาหกขาหักเขายังแขนหักกันได้เลยเนาะอย่าไปดราม่ากันเลย เขาไม่ได้ตั้งใจ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะเรียนเชิญถ่ายรูปอีกช็อตหนึ่งนะครับลูกสาว กีฬานะจ๊ะ ต้องอื่นได้เลย
เออ
ค่ะ
อเมด้าต้องพี่หน่อย สวยเนาะแต่ว่าแสงมันดูยังไงอ่ะว่าข้างบนนะ แม่หน้ากล้องพี่หน่อยโอเคสวยครับลูกแล้วก็เหมือนไปเลยมาก โอเคมีซีรีส์มีแจ็คมาปะ
แมนด้าจ๋า
ดี
ตัวนะ